อาการของไข้หวัดน้อยแล้วก็ไข้หวัดใหญ่นะคะ มาดูไข้หวัดน้อยก่อนนะคะ ไข้หวัดน้อยเนี่ยเวลาเราเป็นเองเนี่ยเราก็จะมักพูดติดปากนะคะว่าเป็นหวัดไม่ค่อยสบาย ก็จะมีอาการเล็กๆน้อยๆค่ะ มีอาการปวดหัวสะบัดร้อนสะบัดหนาวนิดหน่อย แล้วก็มีไข้ไม่สูง รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวครั่นเนื้อครั่นตัว มีระวิงระไวไอจามไอแคกแคกแคกมีน้ำมูกซุดซัดประมาณนี้นะพอให้รำคาญ แต่ก็อาจจะเป็นที่ไม่สบายใจของคนที่อยู่ใกล้เคียงก็เป็นไปได้นะคะไข้หวัดน้อยเนี่ยตำราบอกว่าอันว่าคนไข้ทั้งหลายไม่กินยาก็หาย อาบน้ำก็หาย หายได้เองภายใน 3 วันภายใน 5 วันก็คือเป็นเองหายเองได้เลยค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆอย่าให้ท้องผูกนอนมากๆเดี๋ยวก็หายค่ะ มาดูอาการของไข้หวัดใหญ่นะคะ ไข้หวัดใหญ่นี่ก็จะมีอาการมากกว่าไข้หวัดน้อยเยอะเลยค่ะ จะมีอาการตั้งแต่สถานร้อนสถานหนาว สถานนี่คือหนักกว่าสะบัดนะคะ ไข้หวัดน้อยเนี่ยก็เป็นแค่สะบัดไข้หวัดใหญ่จะมีตัวร้อนมาก ปวดหัวมาก ไอ จาม น้ำมูกตก ปากแห้ง ริมฝีปากแห้ง เพราะว่าความร้อนในร่างกายนั่นเอง แล้วก็จะมีอาการบางคนนะคะ มีปากเปรี้ยวปากขม คือรู้สึกเปรี้ยวปากขมในปากพวกนี้ค่ะ ไม่ค่อยอยากจะกินอะไร บางครั้งอาจจะมีอาเจียน ผะอืดผะอม แล้วก็กินข้าวไม่ได้ แล้วแปรไป ตำราบอกว่าแล้วแปรไป หมายความว่าเวลาเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นอยู่หลายวันนะคะ วัน2วัน3วันเนี่ย อาการก็จะเริ่มมากขึ้นรุนแรงขึ้น ทีนี้จะทำให้มีคอแห้ง มีไอมาก มีปากแห้ง ฟันแห้ง จมูกแห้ง แล้วก็น้ำมูกแห้ง